ค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ
ครับ
กับ 4 ประเด็นที่ผิดพลาดอยู่บ่อยๆค่ะ
ครับผม
มีประเด็นไหนบ้างคะที่เราพบว่ามันผิดพลาดอยู่บ่อยๆค่ะพี่หนอม
ครับผมคือเอาต้องพูดแบบนี้ว่าจริงๆค่าใช้จ่ายต้องห้ามเนี่ย4ประเด็นที่ว่าเนี่ยเป็น4ประเด็นที่มาจากหลักกฎหมายแล้วกันนะครับหลักกฎหมายที่ว่าคือ
อืม
มาตรา65 ตรีหลักกฎหมายตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องของรายจ่ายที่กฎหมายไม่เป็นรายจ่ายซึ่งถ้ามีข้อย่อยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ20ข้อเขาก็จะบอกว่าแบบไหนใช้เป็นรายจ่ายไม่ได้อะไรแบบนี้ในหลักของกฎหมายแต่ว่าโดยหลักการทั้งหมดเนี่ยมันจะเชื่อมโยงอยู่ประมาณ4มุมนี้นะครับมุมแรกง่ายสุดเลยคือถ้าเป็นรายจ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่สามารถเป็นรายจ่ายได้
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ชัดเจนอันที่2คือจำนวนเงินเหมาะสมหรือเปล่ามันมากเกินไปหรือเปล่าที่จะใช้มาเป็นรายจ่ายคำว่าเหมาะสมก็อาจจะมองในหลายมุมมองเนอะเหมาะสมที่ว่าคือจ่ายมากแล้วได้มามากจริงไหม
อืม
ได้คุ้มหรือเปล่าหรือว่ามันจงใจจ่ายให้สูงกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าเพื่อผลประโยชน์บางอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของคำว่าเหมาะสมซึ่งจะเห็นว่าคำว่าเกี่ยวข้องหรือเหมาะสมเนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้างนามประธรรมประมาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
คือแบบไหนเกี่ยวแบบไหนเหมาะ หลักการแนะนำอันนึงที่ต้องระวังก็คือว่าบางทีเราคิดว่าอันเนี้ยมันเกี่ยวแน่ๆแต่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นพูดไปเลยก็ได้ครับก็คือค่ารับรอง
อืม
<laughs> ง่ายสุด ค่ารับรองต้องไม่เกินเท่าไหร่ซึ่งค่ารับรองมันจะมีประเด็นของเรื่องของกฎหมายอีกนะแต่ว่าพอเห็นภาพแล้วอยากพูดถึงเรื่องนี้เลยคือสมมติบอกค่ารับรองมีได้ไหมมีได้ครับ
<laughs>
แต่มันมีได้ทุกธุรกิจหรือเปล่าจริงหรือเปล่าต้องคิด
อืม
เช่นสมมติพี่บอกว่าพี่เปิดบริษัททำธุรกิจขายของออนไลน์
ค่ะ อืม
ให้กับ user รายย่อยก็คือผู้บริโภคทั่วไปเลย
ค่ะ
พี่อาจจะไม่ควรจะมีค่ารับรองด้วยซ้ำเพราะมันไม่เกี่ยวข้องถูกไหมจะไปรับรองใครอ่ะในเมื่อลูกค้าก็ไม่เคยต้องรับรองเขาถูกไหมฮะอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สำหรับทุกธุรกิจก็ได้หรือแม้แต่ค่าน้ำมันรถถ้าพี่เป็นหอพักที่อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยพี่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีค่าน้ำมันรถก็ได้หรือมันก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าเอาไปทำอะไรล่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม อืม
ที่มันจะเป็นต้นทุนได้จริงๆอันนี้มันก็จะมีเรื่องของความเกี่ยวข้องซึ่งมันจะมีเรื่องของการพิจารณาหลักการพวกนี้ส่วนเหมาะสมเป็นเรื่องจำนวนเงินครับกฎหมายไม่เคยบอกเลยครับว่าต้องเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
กฎหมายแค่บอกว่ามากเกินสมควร
และสมควรคืออะไร
สมควรคืออะไรไม่รู้สมควรอาจจะเป็นชื่อคนก็ได้คือสมควรคืออะไรเราไม่รู้นะครับแต่ว่าทั้งนี้นั้นมันต้องมีความ
<laughs>
make sense ก็คือว่าอย่างที่บอกไปคือมันพิสูจน์ได้ไหมว่าจ่ายไปแล้วได้รายได้กลับมามากกว่าอันนี้เป็นสิ่งหน้าที่ที่ธุรกิจต้องพิสูจน์นะครับเป็นนามธรรมทั้งคู่แต่ว่าตัวที่จะบอกว่าเป็นตัวที่ชัดเจนที่สุดคือตัวที่3คือหลักฐานคือมันต้องพิสูจน์ผู้รับเงินได้จ่ายไปแล้วต้องรู้ว่าใครเป็นคนรับเงินจ่ายไปแล้วต้องมีหลักฐานการรับเงินซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆถ้าไม่มีต่อให้มันเกี่ยวข้องต่อให้มันเหมาะสมแต่ถ้าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ก็ไม่สามารถเป็นรายจ่ายได้
ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าหลายคนเวลาพูดถึงเรื่องรายจ่ายจะนึกถึงการมีหลักฐานก่อน
อืม
อันนี้คือสิ่งจำเป็นมากๆอีกเรื่องนึงนะครับแม้ว่าจะเกี่ยวข้องแม้ว่าจะเหมาะสมถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของกฎหมายครับกฎหมายมีข้อกำหนดเยอะแยะมากมายเลยครับว่าอันนี้อันนั้นต้องหักได้ไม่เกินเท่านี้มีการคำนวณเท่านี้นะอะไรแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในประเด็นต่างๆต่อไปเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าให้จำแนวทาง4ข้อคือแน่นอนต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจต้องเป็นจำนวนเงินที่เหมาะสมไม่มากเกินสมควรมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่ามีการจ่ายเงินแล้วก็ไม่ขัดแย้งกับข้อกฎหมายที่เขากำหนดไว้ครับ
ค่ะ